สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่อัดในนามของ เอ็ม แอนด์ เอ Shimano Reel นะฮะ ซึ่งเดิมผมอัดไว้ในนามของ Dominic Lure แต่คลิปต่างๆที่ยังเป็น Dominic Lure อยู่อันนั้นผมก็ยังใช้งานอยู่นะฮะ ก็จะสามารถแชร์แชร์กันได้อยู่ แต่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยน Channel อะฮะ จาก Dominic Lure มาเป็น เอ็ม แอนด์ เอ Shimano Reel อย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะมารีวิวรอกตัวใหม่ของ Shimano นะฮะ เป็น สองพันสิบห้า Shimano Calcutta Conquest หนึ่งร้อย เอช จี นะครับ ที่จะเอามารีวิวให้ชมกันในวันนี้ก็คือเป็นตัว หนึ่งร้อย เอช จี นะครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นนะฮะ สเปคเบื้องต้นหลังกล่องอ่ะมาดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็น รอบ หกจุดแปด นะครับ น้ำหนักเบรก สี่ กิโล น้ำหนักตัวรอก สองร้อยยี่สิบ กรัม นะฮะ ลูกปืน สิบสอง เอส เอ อาร์ บี นะครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ลักษณะของกล่อง ลักษณะของกล่องก็จะเป็นเหมือนตัว ปี สองพันสิบสี่ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ทีนี้มาดูข้างในกัน เปิดออกมาก็จะพบก่อนเลยอันดับแรก เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับระบบหน่วงใหม่ของ Shimano นะฮะ เป็น เอส วี เอส Infinity นะครับ อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เป็น Manual Guide ครับ Manual Guide แล้วก็เกี่ยวกับพวกสเปคต่างๆของรอก ตัวนี้ นะฮะสำหรับ Calcutta Conquest เอช จี นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ คือไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรม ไดอะแกรมรู้สึกว่า ตัวนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ เป็นรอก Made in Japan นะครับ รอกตัวนี้ส่งขายโซนเอเชีย จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ต่อมามีอะไรบ้างมาดู แน่นอนครับ น้ำมันครับ สำหรับรอกเบสจะมีมาให้แน่นอน อันนี้คือเม็ดหน่วงสำรองครับ อ่า ตัวนี้คือพระเอกของเรา ตัวรอกเดี๋ยวเราเปิดออกดูอีกที แล้วก็กระเป๋ารอกครับ เดี๋ยวผมจะรวบรัดนิดนึงนะฮะ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป โอเค กระเป๋าก็เป็น บุบฟองน้ำอย่างดีฮะ ใช้งานได้เลย โอเคครับ นี่ก็มาดูกัน ว่าหน้าตาของ เจ้า Conquest หนึ่งร้อย เอช จี ปี สองพันสิบห้า เป็นยังไงนะครับ นั่นนี้คือด้านหน้านะฮะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านแขนนะครับ ก็จะก็จะยิงเลเซอร์เป็นคำว่า หนึ่งร้อย เอช จี Shimano ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเป็น Japan เนาะ โอเค หมายเลขรหัสรอก จะอยู่ตรงนี้ นะ ตัวนี้รอบ หกจุดแปด หมุนเนียนมาก กล้องไม่โฟกัสสักครู่นะ อ่า หมุนเนียนมากเลย สำหรับนะนะท่านใดที่ชอบแบบ ชอบเอาไปเล่นเหยื่อผิวน้ำ อยากได้รอกทรงกลมตัวนี้ตอบโจทย์แล้วนะฮะ รอบ หกจุดแปด ถือว่าไม่เร็วไม่ช้า นะครับ ทีนี้มาดู ส่วนอื่นๆ มาดูความลื่นกันหน่อย ก็ถือว่าดีนะในระดับหนึ่ง อ้อ หน่วงอยู่ใน แม็กเลย เดี๋ยวเราปรับมาที่มินก่อน นะครับ อันนี้มินละ อันนี้ปรับมากลับมาที่มินนะครับ โอเค ลื่นพอสมควรมา ดูการเปิดฝานะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังข้างๆกับตัวกด free spool นะฮะ ให้กดลงมาแล้วฝามันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะฮะ ลักษณะนี้ อย่าไปฝืนมัน อย่าไปดึงมันอะไรก็แล้วแต่ เปิดเข้ามาก็จะเห็นส่วนนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากจะยก ฝาออกมาก็สามารถปรับได้ด้วยช่องนี้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดครับ เปิดออกมาเสร็จแล้วให้เลื่อนมาที่ Open ก่อนนะฮะ เลื่อนมาให้สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะเอาออกมาไม่ได้ ก็จะยกออกมา อันนี้คือหน่วง เอส วี เอส Infinity นะครับ สังเกตที่ชาม มันจะเป็น ชามทรง slope ตัวปรับตรงเนี้ยที่ปรับ min max เนี่ยก็จะทำให้ชามตัวเนี้ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เพื่อที่จะสร้างหน้าสัมผัสกับตัวเม็ดหน่วง นะฮะ เม็ดหน่วงตัวนี้จะเป็นสี่เม็ดนะครับ ถอด spool ออกมาให้ดูหน่อย ก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ ไม่ต้องไป ไปเอ่อโยกมันอะไรมัน ลักษณะ spool ก็เป็นลักษณะนี้ สำหรับผมผมถือว่ามันไม่ลึกนะฮะ ที่ spool ไม่มีแบริ่งใดๆนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา ก็สามารถตีเหยื่อเบาแน่ๆได้แน่นอนนะครับผม ข้างใน pinion gear เป็นทองเหลืองนะฮะ ส่วนเฟืองด้านใน ตรงมันจะสามารถมองเห็นจากจากด้านตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็น มันเป็นพลาสติก อะคริลิกใสๆสีดำใสนะฮะ มองเข้าไปก็จะเห็นว่าเฟืองตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองเช่นกัน นะครับ อ่ะ ประกอบกลับแล้วเนาะ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เวลาใส่กลับเข้าไปก็สังเกตตรง ตรงเขี้ยวครับ มันจะตรงกัน ถ้ามันตรงก็จะลงพอดีเนี่ยฮะ ใส่ลงไปปุ๊บ พอลงแล้วก็เลื่อนกลับไปที่ close เหมือนเดิม อันนี้เป็นอันว่าเสร็จทีนี้ก็จะไม่หลุดแล้วฮะ แล้วก็ปิดกดลงไป ปุ๊บพอกดลง แล้วก็เลื่อนล็อก กลับไปเหมือนเดิม นะฮะ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเลื่อนล็อกเข้าไปเหมือนเดิม นะฮะ สวยงามครับสำหรับงาน เบื้องต้นนะครับตัวนี้ ตอบโจทย์นานาที่อยากได้รอกทรงกลมที่มีรอบค่อนข้างจะสูง ขึ้นสักนิดนึงสำหรับเล่นเหยื่อผิวน้ำนะครับ สำหรับ Shimano Calcutta Conquest หนึ่งร้อย เอช จี ปี สองพันสิบห้า สนใจติดต่อเข้ามาครับ เอ็ม เอ Shimano Reel ยินดีให้บริการ ขอบคุณมากครับ